Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์มี PEAK AI ช่วยให้จัดการบัญชีอย่าง smart ทดลองใช้ฟรี 30 วันที่ peakaccount.com สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ มีคนถามว่าพี่ครับการลงทุนที่ดีคืออะไรนะครับเป็นคำถามกว้างๆผมจะ อนุมานเอาว่าไม่ได้พูดถึงเฉพาะการลงทุนในหุ้นคริปโตหรือว่าอะไรพวกนี้เท่านั้นนะผมอยากจะพูดถึงการลงทุนในภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วยนะฮะ ถ้าถามว่าการลงทุนมีอะไรสำคัญบ้างใช่ไหม ผมว่าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือลงทุนกับสุขภาพครับการจะมีสุขภาพที่ดีตามอัตภาพของเราเนี่ยนะฮะเพราะว่าพื้นฐานคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าสุขภาพที่ดีตามอัตภาพของเราที่เราทำได้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ มันก็พอจะบริหารจัดการได้แต่ว่าต้องลงทุนลงแรงโดยเฉพาะแรงเนี่ยเยอะนะครับพอสมควร นะครับ อย่างเรื่องการนอนนะฮะ หนึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะรบกวนการนอนมากคือสิ่งที่เราทำก่อนนอนสัก2ชั่วโมง จำนวนมากเนี่ยบางทีเราไปทำกับเรื่องที่มันไม่ค่อย ดีกับเราอะนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นการไถมือถือ หรืออะไรแบบนี้ซึ่งเราคิดว่าไถมือถือนิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ว่างานวิจัยจำนวนมากรวมถึงคุณทดลองเองก็ได้คุณไม่ต้องไปอ่านงานวิจัยเลยนะฮะ คุณก็จะพบว่าการไถมือถือเนี่ย มันทำให้เราหลับ ไม่ดีครับ สำหรับคนที่หลับยากอยู่แล้วคุณจะหลับยากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้หลับยากคิดว่าโอ้ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ ไปลองดูว่ามันกระทบกับพวกช่วงหลับลึกของคุณหรือเปล่าหรือว่าช่วง REM sleep ของคุณหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ถ้าติดตามกันนานๆเนี่ย พบว่ากระทบจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนตัดใจอะนะผมว่าใช้คำนี้ได้ไหมลงทุนตัดใจกับกิจกรรมบางอย่างที่รู้ว่ามันจะกระทบกับคุณภาพการนอนของเรา เรื่องออกกำลังกายนะอันนี้ก็ต้องลงทุนเหมือนกันอย่างน้อยต้องลงทุนเวลากับแรงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเวลาน้อยจริงๆนะคือผมคิดว่าทุกคนมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเวลาน้อยจริงๆเนี่ยผมเชียร์ว่า body weight อยู่ที่บ้าน นะฮะเปิดคลิป YouTube ดู เอา body weight เอานะครับ ทุกคนมีข้อจำกัดแต่ตัวเราเองจะเป็นคนเดียวที่บอกได้ว่าเรามีข้อจำกัดจริงๆหรือมันคือข้ออ้าง ถ้าเรามีข้อจำกัดจริงๆทำให้เราออกกำลังกายไม่ได้เลยเราไม่สามารถหา20นาที ต่อวันได้จริงๆในการออกกำลังกายเนี่ยโอเคเข้าใจได้ นะครับ แต่ ถ้าเรามีเวลาไถมือถือเป็นชั่วโมงแล้วเราบอกว่าฉันไม่มี20นาทีในการออกกำลังกายนี่เรียกข้ออ้าง นะฮะ สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าข้อจำกัดกับข้ออ้างตอบตัวเองแหละว่า เรา คืออันไหน นะครับ ดูแลเรื่อง อาหารก็ยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ยากอาหารก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะฮะ คือไม่ได้บอกให้กินอาหารแพงนะ เผอิญโชคดีว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอาหารทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ใจกับการเลือกสักหน่อยนะฮะเราพอจะ ทำให้อาหารทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างดีกับเราได้นะครับ อันดับแรกเนี่ย ต้องพยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลนะน้ำตาลค่อนข้างร้ายนะฮะร้ายมากเพราะฉะนั้นเราต้องตัดใจนะฮะรู้ว่าของหวานมันอร่อยแหละแต่ว่าอันนี้ต้องตัดใจ ถ้าเราทำอาหารเอง อันนี้ดีมากเพราะว่าคุณทำอาหารเองเนี่ยคุณควบคุมอะไรได้เยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องปรุง นะฮะก็พยายามใส่เครื่องปรุงให้น้อยที่สุด มันจะไม่อร่อยในตอนแรก แต่ลิ้นเราอ่ะมันจะค่อยๆปรับ นะครับ ผมอาหารบ้านผมเนี่ยจืดมากคือเพื่อนมากินนี่คือแบบทุกคนคือแบบ ไม่ไหวอะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ผมเรียนผมจำได้นะช่วงที่ผมเรียนเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนมานอนที่บ้านใช่ไหมแม่เขาก็เตรียมอาหารแบบที่เรากินที่บ้าน ซึ่งคือมันจืดมากครับมันจืดจริงแล้วบ้านผมเนี่ยกินข้าวกล้องมาตลอดตั้งแต่ผมแบบ เล็กๆเลยอะแบบ ก็คือแบบวัยรุ่นนี่ก็กินข้าวกล้องตลอดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านไม่เคยกินข้าวขาว พอกินข้าวกล้องเนี่ย แล้วอาหารมันจืดๆเนี่ยเพื่อนมากินก็แรกๆบางทีบางคนก็กินไม่ได้แต่พอบางคนเวลาอ่านหนังสือสอบมันอยู่นานอ่ะ2 อาทิตย์อ่ะ มื้อหลังๆมันบอกอร่อยดีนะอาหารที่นี่ขึ้นจริงเหมือนกับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนรสชาติหรอกเพียงแต่ว่าลิ้นมันชินประเด็นคือเราปรับความชินของลิ้นได้นะครับก็ลองดู นะฮะลงทุนอีกอันนึงคือลงทุนเรื่องความรู้นะครับ ความรู้นี่สำคัญ คือไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไปลงทุนต่อเช่นความรู้ในหุ้น หรือความรู้เกี่ยวกับทักษะบางอย่างที่เราต้องการจะเรียนรู้นะก็สำคัญเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่มีใครขโมยคุณไปได้และสมมุติว่าคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะลองนึกภาพตามนะซื้อหุ้น1ตัวนะครับ แล้วมันกำไร1เท่าอ่ะอันนี้คือยากมากถูกไหมซื้อหุ้น1ตัวกำไร1เท่านี่คือยากสุดๆใช่ไหมครับ แต่การลงทุนในตัวเองเรื่องความรู้เนี่ย แล้วจะทำให้คุณมีความรู้ที่สามารถไปต่อยอดได้เป็นเงิน10เท่าเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นการลงทุนในความรู้จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่อนข้างแน่นอนถ้าคุณวางแผนถูกแปลว่าไม่ใช่ว่าไปลงไปเรียนอะไรไปหาความรู้อะไรที่มันมั่วๆซั่วๆไม่มีธีมอะสเปซสปะไม่รู้ว่าจะไปทำเรื่องนี้ทำไม ผมไม่ค่อยเชียร์แบบนั้นผมเชียร์ว่า คิดก่อน ว่า เราอยากจะทำอะไรจริงๆแล้วไปเน้นพวกนั้นให้แน่นๆไปเลยอย่างผมเนี่ยผมบอกว่าโอเค เรื่องwellness longevity ผมอยากรู้ ผมไม่ได้เรียนหนังสือมาทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยอันนี้คือการเริ่มเรียนใหม่ อาจจะตั้งแต่ เปรียบเทียบกับเหมือนไปเรียนมัธยมใหม่ในเรื่องของพวก ชีวะแล้วก็มาเรียนมหาลัยใหม่อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันคือการเดินทางที่ยาวนานแต่ว่ามันก็ต้องทำใช่ไหมครับลงทุนในคำขอบคุณ ลงทุนในคำขอบคุณก็คือว่าก็ต้องใช้แรงใช้เงินเหมือนกันนะฮะ สะสมคำขอบคุณอ่ะคือไปไหนอ่ะทำอะไรให้คนอื่นเขารู้สึกว่า ขอบคุณที่เรามาทำเรื่องนี้ให้นะครับของพวกนี้เนี่ยมันเป็นทุนทรัพย์ชนิดหนึ่งอะ วันหนึ่งคุณ คือมันไม่มีอะไรพิสูจน์แต่ผมจะบอกว่าเวลาเราลงทุนกับคำขอบคุณเยอะๆวันหนึ่งอะที่คุณต้องการความช่วยเหลือแบบที่ไม่รู้จะเอาจากไหนเหมือนกันเนี่ย มันจะโผล่มาฮะในแบบที่ประหลาดที่สุดที่คุณนึกไม่ถึงเลยอะนะครับผมเจอบ่อยมากลงทุนในคำขอบคุณ ลงทุนใน ความทรงจำ นะฮะการลงทุนในความทรงจำ คือการอยู่กับปัจจุบัน อยู่ ตรงนี้กินข้าวก็กินใจอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กระโดดไปอนาคต ย้อนหาถึงอดีตลงทุนกับการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งก็ต้องใช้ สติในการลงทุนต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับ ลงทุนซื้อประสบการณ์อันเนี้ย ตรงๆเลยกับการส่วนใหญ่จะต้องใช้เงิน ไม่มากก็น้อยคือลงทุนซื้อประสบการณ์คืออย่างนี้ฮะ ซื้อประสบการณ์เป็นสองแบบซื้อประสบการณ์แบบไปเที่ยวก็ได้แต่นั้นผมไม่พูดถึงแล้วกันซื้อประสบการณ์เพื่อลองทำอะไรบางอย่าง เช่น เราอยากจะลองทำธุรกิจอันเนี้ยนะครับ มันต้องมีการ set up อะไรบางอย่างเพื่อที่จะลองได้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกไหม อันนี้คือลงทุนในการซื้อประสบการณ์เพราะคือถ้ามันถูกก็โชคดีไปแต่ส่วนใหญ่มันจะผิดนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะผิดแล้วแต่เราก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อแบบนี้มันทำไม่ได้ว่ะ ครั้งต่อไปเราก็จะฉลาดขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าอะไรทำไม่ได้ นะนี่คือการลงทุนในการซื้อประสบการณ์ ผมคิดว่าพวกนี้ ก็ทำนะฮะ แล้วก็ต้องลงทุนในการซื้อสินทรัพย์ด้วยแน่นอนอยู่แล้วเนาะซึ่งก็แล้วแต่ว่า จะสนใจอะไรนะครับแต่ผมตอนนี้ธีมหลักของผมก็คือว่า เงินมันเฟ้อมากค่าเงินเนี่ยมันเฟ้อมากเหตุผลเพราะ เราอยู่ในระบอบที่ มีคน ไม่เยอะไม่กี่คนที่สามารถ control ปริมาณการพิมพ์เงิน จำนวนมหาศาลได้ ซึ่งคุณลองคิดดูนะว่ามันแปลกมากนะเอาจริงๆแล้วนะคือเหมือนกับว่า เฮ้ย คนเหล่านี้เป็นคนตัดสินใจว่าจะพิมพ์เงินออกมาเท่าไหร่ถ้าคุณไปดู รัฐบาลกลางของประเทศที่เขาพิมพ์เงินได้นะครับมันไม่ใช่ทุกประเทศพิมพ์เงินได้คุณจะตกใจว่าโอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในใยแมงมุมของหนี้อันสุดแสนจะซับซ้อนนะฮะ โลกนี่มันตอนนี้มันขับเคลื่อนแทบจะขับเคลื่อนด้วยหนี้อยู่แล้วเนี่ยนั้นเราก็ต้องไปหาว่าแล้วมันอะไรอ่ะที่มันมีของอะไรอ่ะที่มัน ไม่ได้ถูกลดมูลค่าได้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสายคริปโตก็จะบอกว่าอ้าวก็บิตคอยน์ไหมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะฮะก็ผมไม่ได้ เทรดบิตคอยน์แบบไปมาแต่ว่าผมก็ซื้อของผมอยู่เรื่อยๆคือซื้อแบบออมเงินมากกว่าใช้คำนี้นะฮะ ซื้อแบบออมเงินเพราะคิดว่าเราก็ต้องกระจายทองอย่างเงี้ยผมก็ ซื้อแบบออมเงินนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจมากเลยนะ คนไม่ค่อยพูดถึงกันคือที่ดินเปล่า ที่ดินเปล่าเอาไว้ ทำ high-tech food อ่ะคือเกษตรกรรมยุคใหม่อ่ะนะมันต้องมีที่ดินนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรามีอะไรให้ลงทุนเยอะมากๆนะครับและสามารถทำได้ทุกวัน สิ่งที่ทำได้ทุกวันแน่ๆสำหรับตัวเราก็คือลงทุนกับตัวเองความรู้พวกนี้ทำได้ทุกวันลงทุนกับการคำขอบคุณนะครับทำได้ทุกวันลงทุนกับความทรงจำพวกนี้ทำได้ทุกวันเพราะฉะนั้นเรามีเรื่องให้ลงทุนเยอะแยะนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีเพราะว่าชีวิตคือการลงทุนจริงๆและทุกอย่างที่ดีๆในชีวิตเนี่ยมันต้องเกิดมาจากการไม่ใส่แรงก็ใส่เงินก็ใส่เวลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์มี PEAK AI แนะนำการบันทึกบัญชีอัตโนมัติสะดวกรวดเร็วลดข้อผิดพลาดจัดการบัญชีได้อย่างสมาร์ททดลองใช้ฟรี 30 วันที่ peakaccount.com ศรีจันทร์ Super C Brightening Intense Serum นะครับเป็นเซรั่มเนื้อแอมพูเข้มข้นเบาสบายผิวไม่เหนียวเนอะหนะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าที่หมองคล้ำเสียจากจุดด่างดำอันเกิดจากแสงแดดให้กลับมาขาวกระจ่างใสอีกครั้งหนึ่งด้วยคุณค่าจากอนุพันธ์ของวิตามินซีนะครับที่มีประสิทธิภาพในการเผยผิวกระจ่างใสลดเลือนรอยดำจากสิวและปรับผิวให้สม่ำเสมอนะครับตัวสารสกัดเนี่ยทำมาจาก sea buckthorn นะครับซึ่งเป็นผลไม้ superfruit ที่อุดมไปด้วยคุณค่าในการบำรุงผิวทำให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งและสุขภาพดีมีวิตามินซีสูงมากกว่าส้มถึง10เท่าเลยทีเดียวนะครับ